พิพิธภัณฑ์สือเหม่าที่จัดแสดงสิ่งของล้ำค่าอายุกว่า 4,000 ปีเปิดให้เข้าชมแล้ว โดยภัณฑารักษ์หวังว่าพิพิธภัณฑ์นี้จะทำให้ผู้เข้าชมเข้าใจเรื่องการค้นพบทางโบราณคดีจากแหล่งโบราณคดีสือเหม่าและใกล้เคียง ที่บ่งบอกถึงต้นกำเนิดของอารยธรรมจีนได้ดีขึ้น พิพิธภัณฑ์นี้มีพื้นที่จัดแสดงเกือบ 6,000 ตารางเมตร มีสิ่งจัดแสดงทั้งหมด 688 ชิ้น อาทิ หยก เครื่องปั้นดินเผา ภาพจิตรกรรมฝาผนัง และเครื่องมือต่างๆ หนึ่งในนั้นคือหวงที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุด หวงเป็นเครื่องดนตรีโบราณทำจากกระดูก ชุดหวง 21 ชุดที่ขุดพบจากซากปรักหักพังสือเหม่า ช่วยบอกเล่าเรื่องราวของวัฒนธรรมดนตรีของอารยธรรมยุคแรก หัวหน้าแผนกคุ้มครองโบราณวัตถุสำนักงานจัดการแหล่งโบราณคดีสือเหม่ากล่าวว่าเครื่องดนตรีนี้ใช้เพื่อบูชาบรรพบุรุษ
具有祭祀先祖、沟通天人感应，是中国音乐史上的
และสื่อสารระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์ นับเป็นการค้นพบที่สำคัญของวงการประวัติศาสตร์ดนตรีจีน หนึ่งในผลงานที่ล้ำค่าอีกชิ้น คือหินแกะสลักยาว 2.5 เมตร เป็นรูปใบหน้าของเทพเจ้าที่ได้มาจากการขุดค้น เขากล่าวด้วยว่าลวดลายส่วนใหญ่บนหินถูกแกะสลักอย่างสมมาตร บ่งบอกถึงความเชื่อและการแสวงหาทางจิตวิญญาณของบรรพบุรุษสือเหม่า แหล่งโบราณคดีสือเหม่าในอดีตเป็นเมืองที่สร้างด้วยหินมีอายุประมาณ 4,000 ปี
雕刻而成，彰显了石卯人的价值追求。
มีพื้นที่มากกว่า 4 ล้านตารางเมตร นักโบราณคดีได้เริ่มสำรวจแหล่งโบราณคดีนี้เมื่อปี 2011 โดยค้นพบที่ฝังศพโบราณ สิ่งประดิษฐ์โบราณหลายหมื่นชิ้น
呢，就是通过一系列的发掘，
นักวิชาการด้านโบราณคดีระบุว่า
我们最
ทีมนักโบราณคดีจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อฟื้นเรื่องราวของบรรพบุรุษสือเหม่าขึ้นมาใหม่
大限度的去复原当时石卯村民的一个生活场景。